เกษตรค่ายออนทัวร์
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน รายการเกษตรค่ายออนทัวร์วันนี้เรายังคงอยู่กันที่สวนของพี่สุภชัยวิจารณ์ปีชา หรือพี่เก๋ เกษตรกรในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลโพทะเล อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งนอกจากเกษตรกรจะผลิตไม้ผลได้แก่ ส้มโอ และฝรั่ง เพื่อจัดจำหน่ายแล้ว ยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
ครับสำหรับการขยายพันธุ์และการจำหน่ายกิ่งพันธุ์นะครับ ก็ ทางสวนของเราที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็เป็นการเสียบยอดนะครับ ซึ่งเราจะใช้ต้นตอเนี่ยเป็นฝรั่งขี้นก ก็จะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับ ก็คือฝรั่งขี้นกธรรมดากับ ฝรั่งขี้นกสายพันธุ์โอกินาวานะครับ ซึ่งโอกินาวาเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างแพงกว่า แต่ว่าจะมีข้อดีก็คือทนทานต่อโรคหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เราก็นำต้นตอฝรั่งขี้นกมาเนี่ยทำการเปลี่ยนยอด โดยนำฝรั่งพันธุ์ดีของเราที่เรามีเนี่ยมาเสียบ เพื่อขยายผลขยายต้นนะครับ ก็ ราคาที่เราจำหน่ายอยู่เนี่ยก็คือกิ่งละ100 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะมีเฟิร์นหงมี่ มีหงเป่าสือ มีหงจ้วนสือ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็มีฝรั่งแตงโมนะครับกำลังทำไว้อยู่ ก็4สายพันธุ์นะครับที่เรากำลัง เริ่มขยายพันธุ์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
นอกจากพี่สุภชัยจะจำหน่ายกิ่งพันธุ์ฝรั่งแล้ว ยังมีสินค้าอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เราไปรับชมกันต่อได้เลยค่ะ
ฝรั่งมีหลายพันธุ์ใช่ไหม
ครับอันนี้เราตั้งเป็นฝรั่งแฟนซีนะครับ
มีพันธุ์อะไร
ก็จะมีอยู่3สายพันธุ์ในต้นนี้นะครับ จะมีไส้ขาวสุยมี่
ไหนไหนซุยมี่อันไหน
สุยมี่จะเป็นกิ่งริมสุดครับ
อ๋อนี่ซุยมี่
ครับ แล้วก็กิ่งนี้จะเป็นกิ่งเสียบยอดติดตาเป็นหงจ้วนสือครับ แล้วก็สีแดงนี่ก็คือแดงอยุธยาเบอร์1ครับ ก็จะมีทั้งหมด3สายพันธุ์คือ1ต้นเนี่ยมีให้กินให้ชิม3รสชาติเลย ก็เอาไว้ ต้อนรับแขกที่มาเยี่ยมเยียนสวนครับ
นี่เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยก็เอาไปซื้อไป
ใช่ใช่
นั่นได้ถ้าทำอย่างเงี้ยขายนี่เราขายยังไงหลายพันหลายชนิด
ก็ ตอนนี้ ตั้งใจว่าจะขายประมาณสักต้นละ300ตอนนี้คือทดลองแล้ว
เออ 300
ทำเข่งไว้แล้วกำลังจะเอาตามมาเสียบขยาย ให้มี3สายพันธุ์ในต้นเดียวเหมือนกัน
ทำฝรั่งแฟนซี
ใช่ครับจะใส่เข่งไว้
และในวันนี้พี่สุภชัยก็จะมาสาธิตการทำกิ่งพันธุ์ฝรั่งแฟนซี ให้พวกเราได้รับชมกัน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย
ครับก็ต่อไปก็จะ สาธิตวิธีการเสียบยอดฝรั่งแฟนซีนะครับ ก็คือ1ต้นเนี่ยมี2สายพันธุ์3สายพันธุ์แล้วแต่เราจะเพิ่มลงไปในตัว ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการสาธิต กิ่งพันธุ์แบบ2ชนิดนะครับ ซึ่งตอนนี้ จะเป็นต้นของหงจ้วนสือ1ต้นและ1ชนิดและ ชนิดต่อไปที่เราจะมาเสียบก็คือหงเป่าสือเป็นฝรั่งไส้แดงเหมือนกันแต่ว่ารสชาติแตกต่างกันนะครับ ก็เริ่มต้นเราก็ หลังจากที่เราได้ กิ่งพันธุ์บีมาแล้วเมื่อกี้นี้ที่เราได้ ดูไป ก็เตรียมไว้1กิ่ง จากนั้นเราก็มาดูที่ต้นพันธุ์ ต้นตอที่เราจะทำการติดตาขยายพันธุ์เพิ่มนะครับ เราก็เลือกตำแหน่งที่เราจะทำการ เสียบลงไปนะครับก็ ติดลงไป ทำการปาดลงไปนะครับที่ ลำต้น เพื่อที่จะ เอากิ่งพันธุ์บีเสียบลงไปนะครับ แล้วเราก็บาก เป็นบ่านะครับเพื่อจะรองรับ ไม่ให้กิ่งหลุดนะครับ จากนั้นเราก็ทำการปาด เพื่อที่จะทำเป็นลิ่มเสียบลงไปนะครับปาดด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็วางกิ่ง บีแนบลงไปนะครับ จากนั้นก็ใช้เทปพันเกลียว เทปพันกิ่งครับโทษที พันจากล่างขึ้นบนเหมือนเดิมครับ แล้วก็ เสร็จแล้วครับก็ทิ้งไว้ประมาณ30วันแล้วก็จะมาดูว่า ตาเนี่ยออกหรือยังแล้วก็ทำการ กรีด เทปพันกิ่งออกนะเพื่อให้ตาเนี่ยเขา ขยายขึ้นออกมาก็จะได้เป็น กิ่งพันธุ์แฟนซีนะครับมี2สายพันธุ์ใน1ต้นครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือ สินค้าดีสินค้าเด่นของตำบลโพทะเลอำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ส่วนใน EP ถัดไปนั้น เราจะพาท่านไปทัวร์ที่ไหน โปรดรอคอยรับชมกันตอนต่อไปค่ะ